แล้วผมคุยกับมันอีกที มันดูให้ท้ายไปเป็นไงถูกไหมล่ะ มันก็จะดูเป็นสิทธิพิเศษดิ ก็ต้องถามมันตรงๆเลย ว่างเล่นตอนไหน ถ้ามันบอกว่าว่างเล่นหลังหลังเซิร์ฟเปิดอ่ะไอเทียว่าไงไอเทียเอาไหมถ้ามันหลังเซิร์ฟเปิดอ่ะ ถ้าไม่เอาก็ต้องไม่เอาอ่ะ
สีส้มพี่หมู
โอเคมาดิ แล้วไอ้นายไม่ลงเลยไอ้ควายอดเล่น
เอาเหรอ
เออไอ้โง่เอ้ย มันต้องลงรถก่อนเวลา
ร้านนี้มีมีดีเมสมานะพี่
เอาเหรออ้าวชิบหายแล้วไม่ได้เล่นสักร้านเลย ไม่เลียว
โอ้ยใจเย็นนะพี่หมูเจอละ ทำวะ เอาลองสดกับเขา
เออรวมสุด ได้ปะไอเดียวได้ปะ
เอ้ยมันมีตัวอะไรอยู่บนหัวผมด้วยอะพี่อ๋อหัวนี่หว่ามันมี
อะไรนะ
นี่ผมมาดูอยู่
เขี้ยวกุดอยู่บนหัว
จะตายว่ะพี่
อะไรปะอะไรอยู่บนหัว
เนี่ย
มันตายปะน่ะไอ้นายมันโดนปะ ไอ้ ฟ้าเล่นตรงนั้นเลยก็ได้แล้วแต่เอาที่นั่นแหละ
เพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตาย
บุยพี่บุยพี่บุยพี่ กูตายได้ไงวะ สวยน้องพี่ ของนี้มันรู้มืออยู่แล้ว
รวมสอบไปเขาอะ
เออ เออเดี๋ยวรวมสุข ไอเรียวโดนเหรอ เจ เค อ่ะเอ้ยร้านนั้นอ่ะ
โดนดิพี่โดนหนึ่งวิงูเห่าอ่ะแม่งมาถึงสอง้คนละ
โอ โดนงูเห่าหนึ่งหนึ่งโดนเหรอหรือว่ามันมาเยอะ
มันมาสองมันมาสอง
เอามามามางัด เจ เค
ตอนแรกยังเหมือนแบบผมเห็นเวลามันเหมือนไม่ไอ้เหี้ยตอนดูตอน
ไม่ไม่มึงมึงรีบมานะมันทันป่ะสี่นาทีแล้วมาเล่นร้านปืนเนี่ยเพราะปืนเราเยอะอยู่
ไม่มีกระสุนแล้วดิ
เออมาเถอะ
เดี๋ยวไปงัดให้เดี๋ยวจะบ้าง
ใกล้ถึงยัง
ปืนหน้าสวยว่ะ
ใกล้เราใกล้เราอยู่หน้าตึกลุงละ
อะไรนะ
ปืนหน้าสวยลองดูว่ามันเดี๋ยว
ไม่ไม่มันมันมีน้อยฟ้าไม่กี่คน งานแล้วมึงรีบมาสามแยกนะไอ้นายมาสามแยกดิ เอ้ยไม่ใช่สามแยกพูดผิดร้านตึกปูน
เนี่ยอยู่ร้านตึกปูนพอดีเลย
เออ
ไดมอนเฮดอยู่
มีกี่คนอะ
แต่ผมไม่ชัวร์ว่าหมูจะมันทีได้หรือเปล่า
อะไรนะ
กลัวแม่งหลับอ่ะพี่มันเป็นเวลานอนผมอ่ะ
เออ ไม่แล้ว
คือ จะตั้งนาฬิกาปลุกไว้แล้วกันนะ
มึงมึงจะว่างเล่นตอนไหนช่วงเนี้ย ไอเทียมันจะทำอะไรชื่อ
ก็แจ้งผมเสร็จไงแต่ว่า
เออแบบว่างว่างเลยอะแบบว่างเล่นอะ
ว่างยาวคือตั้งแต่วันที่สิบสามตั้งแต่วันที่สิบสามคือยาวยาวแบบยาว
เดี๋ยวพี่
ก็คือหลังเซิร์ฟปิดอยู่ดีถูกไหม
เลยอ่ะ ถูกเอาถ้าแบบยาวเลยนะเพราะว่าวันที่สิบผมก็ไม่อยู่
เออ ไม่มันเซิร์ฟปิดอยู่แล้วไม่ไม่ซีอยู่แล้วนั่นละ
ก็ใช่ถ้าแบบยาวเลยอะแบบกลับมา run เหมือนตอนแรกอะก็คือวันที่สิบสามคือ
เออ
run run ได้เหมือนเดิม
อ่าฮะ พี่จะได้บอกไอเทียไว้
เพราะตอนนี้เวลานอนผมมันก็ที่บอกอะไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่านะจะพยายามฝืนแล้วกัน
อืม
ปกติเดี๋ยวนี้มันเด็กอนามัยอะ
อนามัยเฮียได้ตื่นตีสองตีสาม
<laughs> ตื่นมาลั่นไง
อนามัยอะไรอะ
ตื่นมาตื่นมาแล้วก็ไม่นอนแล้วก็รอไปโรงเรียนตอนเช้า
โรงพยาบาลอะไรวะตื่น ตื่นตอนนั้นอะ
คิดถึงผมบ้างไหมเนี่ยไม่มาแล้ว
คิดถึงดิ ไอ้นายถือปืนกันเดี๋ยวมีกระสุนปะ
อืม
ไม่มีอะไรเลยสักนัดสองนัด
มีอยู่ห้านัด
มีปะ เออสวยแค่นั้นแหละไอ้เรียวรีบมานี่ตึกปูน
หลังงานพี่จะเต็มหลอดละ
พี่นายพี่นายอยู่ยาวปะเนี่ยพี่
ยาวครับผม
งานได้ละงานได้ละ
ไม่เหงาเหงานะ
เนี่ยมึงมึงมึงเชื่อไหมที่มันมาช้าได้เพราะมันมันแบบมันทำตัวเหี้ยมันกินโปรอะไอ้ฟ้ามึงว่าไง
เรื่องปกติ
โอ้
เนาะ
คนเราเรื่องปกติกินโปรอะ
เออ ใช่ทำไมลั่นด้วย
แต่คือ
กูขอให้แม่งชักตายอ่ะหน้าคอมอ่ะชักชักแล้วแบบไม่รู้ตัว
จะกินได้แต่อย่ากินเยอะเกินกินกินให้มันมึนๆพอแต่ไม่ต้องกินเยอะ
ถูก ใช่ใช่กินกินให้มันมึนๆพอรู้สึกเมาอ่ะเราก็อย่าไป
อย่าไปกินเยอะไม่ดี กินแบบให้รู้อะให้รู้อะ
เอ้ยไอฟ้ามันยังรู้นะเนี่ยมันอายุก็เยอะแล้ว
มามาพี่ขายต่อ เจ็ดสามห้าโอนมา
เจ็ดเจ็ดเก้าเท่าไหร่
แม็กละเท่าไหร่กันละ เจ็ดเจ็ดเก้าอ่ะ
เจ็ดสามห้าใช่ไหม
เออเจ็ดเจ็ดเอ้ยเจ็ดห้าสามเจ็ดห้าสาม
ผมมาเท่าไหร่สามใช่ปะสองแม็กใช่ปะ
เออ
หนึ่งสองนะพี่
ผมเห็น เห็นเยอะเพื่อนผมเนี่ยชักหน้าหน้าหน้าแบบกินกันอยู่เงี้ย
ผมว่าพี่เดินไปล่อเป้า
ล้มไปเลยก็มี ขับรถอยู่ชักก็มีไอ้เหี้ย
ที่อยู่กำแพงซ้ายนี่นะ ที่ผมเล็งอยู่นะกำแพงตรงร้าน
ได้อีกอ่ะ
มีกี่แก๊งวะสองแก๊งเหรอ
อะไรวะพี่
ออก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 
พี่ผม เอ็ม เค ทู ป่ะน่ะ
เอ้ยมันมันมีมันมีอีกแก๊งนึงแก๊งสีฟ้า
ไม่ใช่ครับปืนสิ เออมันมีอีกแก๊งไปไปลุกหน้างานนาย
เล่นอยู่วะ
เดี๋ยว
เพื่อนผมในคิ้วแตกมั่งขับรถอยู่แม่งชักรถล้มอย่างเงี้ย
ชอบ มันมีชุดอะไรอ๋อ
กูเหลือจะเชื่อว่ะมันก็เป็นไปได้นะ
จะเล่นปรับ
ขับรถอยู่ตื่นตื่นอย่างเงี้ยอยู่ดีแม่งหลับในแล้วแม่งชัก รถคว่ำ แต่ไม่ตายนะ แยกเกษตรเนี่ยควยกูจะรั่วเลย
เจอกับแก๊งฟ้า มันคนเดียว
เราเจอใครนะเรารอเหรอ
ไม่ผมนั่งกับแก๊งฟ้า
ใช่
เนี่ยมึง
เขาน่าจะ
แก๊งมันยืนรอ
ถือปืนเลยไอ้นายนายกระสุนมึงกันที่มึงมีน่ะมึงยิงแล้วซ้ำมันเลย
เขาน่าจะยืดยื้อให้เพื่อนน่าจะไปงัดร้านนู้นนะ
มาอีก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 มาแล้วเพื่อนมาแล้ว ซ้ายซ้ายซ้ายสาม
สามสามพี่
ใช่ ใช่เดี๋ยวไปวิ่งนะ
เล่นเลยนายเอาเลย
สีฟ้าเหรอ
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
เออสีฟ้า
ผมรู้มา มีเขาเขาถือสองกระบอกนะพี่
แอบอยู่ตั้งนาน เอา
มีตัวมีตัวฟรีตัวสุดท้ายเดี๋ยวตัวนึงเดี๋ยวผม
เออมึงแก้ได้อยู่แล้วเขาสับอาวุธแล้ว
ยิงปืนให้เดี๋ยวยิงปืนให้ยิงปืนให้ ล้ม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 เล่นหน่อย
จริงผมซ้ำผมซ้
ล้มอีก ตัวตัวสุดท้ายตัวท้ายตัวท้าย
เอ้ยไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงเปลืองเปลือง
โอเคโอเค
ฮัลโหลครับบังไม่ปืนได้ไหมครับ
ได้อยู่
ไม่ปืนเหรอ
ใช่ผมมีสองคน
ได้ได้แต่แต่ถึงทีบังให้บังบ้างดิบังไปขอไม่เคยได้เลยเหรอน้องบ่าว
ได้ได้ครับบังถ้าถ้าถ้าผมอยู่ถ้าผมอยู่ผมก็เล่นได้ผมไม่ได้อยู่ไงแบบบางคนนะเนี่ย
ำคืออะไรพี่หมูโนโนปืนเหรอ
เออโนปืนโนปืนครับมีสองคนโอเคครับ
ได้ผมโอเค
ผมครับบัง
ผมโอเค
ไอบอลอ่ะเวลามันอยู่มันให้เราอยู่แล้วไงแต่ไอพวกไอพวกกี้กี้อ่ะมันชอบไม่ให้เว้ยไอเหี้ย
ใช่ พี่อยู่เฉยเลยพูดเล่นนะ
มึงเอาไอ้ฟ้าดิ นายโชว์ไปนายสวยลำลำบ้าจัดเลยนายนาย นายเกาะจะหมดแล้วไอ้สัตว์ ไอเรื่องงั้นเลยเรื่อง
รับครับ
เดี๋ยวกุญแจอีกสองดอกนะพี่แต่อยู่ในตู้ต้องไปเอานะ
เออ
เมื่อกี้บอลเมื่อกี้บอลไม่เฉย
โอเค
ผมไปตีอ่ะไปตีรถอ่ะตัวอ่ะ
อืม ตัวเออตัวถ้าตัวแข็งแบบเวลามันตีพ็อปตีรถเนี่ย มัน
ตายร้อยดิเฮียโดนตีก็ตายร้อย
ใช่เหรอปั๊มยาก็ไม่ทันเหรอ
ไปเอากุญแจว่ะ
ไม่ทันไม่ตัวตัวมันแข็งนะคือ
เออ
เข้าอยู่เข้าไปอยู่
มี มีอยู่แค่อย่างเดียวคือพี่ต้องโดนเต็มหัวไม่ตายอ่ะมีแค่นั้น
เออ
ใช่คิดว่าถ้าแบบตัวใหญ่เวลาผมตีผมกดตัวจีเอาไงมันเลยไม่ค่อยตาย
อืมตัวจีป่ะ มึงมึงไปเอามาเลยนะตู้ล่างสี่นาทีอะทันปะ
ได้หารับก่ออยู่ก่อเหลือสิบห้าตัว
ทัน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 
ก่อนมันเรทแพงแล้วนะฟ้าเดี๋ยวนี้
ฮะ
มันกลับมาหกพันเจ็ดพันแล้ว
มี แล้วคนนี้ทักมาหาผมคือพี่ใช่ไหมในยพี่หมู
ใคร
ใช่ปะ
ทักไปไหน
กูเข้าบ้านเดมอนเฮดอ่ะ
ชุบชุบถามเขาว่าเขาให้ชุบไหมอ่ะ
อันนี้ใช่พี่ปะ
เบอร์อะไร
ไม่มีไม่รู้ว่าไม่ขึ้นเบอร์ทักมาสิบเจ็ดชั่วโมงที่แล้วเป็นไงบ้างน้องชาย
ให้ชุบไหมแต่มันเห็น
ใครวะ
ไม่น่าใช่นะ มันไม่ขึ้นเบอร์มันเป็นไม่ได้เหรอเบอร์ใครวะ
ไม่ขึ้น
ไม่มันศพมันอยู่หน้าร้านอยู่แล้วมันไม่มันไม่ได้กระจายเล่นที่อื่นมันไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าศพมันกระจายอ่ะ ค่อยรวม
เดือนที่สิบสามพร้อมกลับมารันเต็มระบบ เหมือนตอนแรก
สวยเดี๋ยวพี่บอยเทียมไว้
แต่ผมรันคนเดียวไม่ได้นะต้องรันทั้งแก๊งนะเหมือนตอนแรก
เออเนี่ยพี่พยายามคัดคนเข้ามาออนให้มันแบบเต็มเต็มไหม
ที่ผมเข้ามา ตอนแรกอะโอ้โหเข้าเมืองมากี่ทีก็เจอยี่สิบสามสิบคนแล้ว
เออ
ไปมาจัดอะ
เนี่ยแหละ
เอาตอนหลังๆเข้าเมืองมามีสิบคนออกเลยอะ กดออกเลย
วันนี้ต้องมาเลยถ้ามันไม่ว่างอ่ะ ก็ผมถามมาแล้ว ตดก็เฮียแล้วไม่ใช่ครับเสียงเก้าอี้หรือเปล่า
ผมมาละไปไปร้านพี่หมูเลยก็ได้
มานี่ร้านแดง
Sorry.
ใช่ครับถ้าถ้ามันตื่นไวเดี๋ยวมันจะมามาช่วยเล่น
เปิดนะโนปืนอยู่นะ คือต้องเอาตอนยุคแรกพี่หมูมันที่สุดละ
อะไรนะ
ยุคแรกของการงานร้านอะ
เออ
ที่ผมมาตอนแรกอะงัดร้านเจ็ดคนโนปืนโอ้โหโคตรมัน
เนื้อเนี่ย
อัดกระดีเพชรโอ้โหสนุกที่สุดแล้วนะคือแบบผมชอบจัดเลยเดี๋ยวนี้มันปืนแล้วมันแบบปืนห้าคนอะเบื่อ โดนอะ คือตอนนั้นนะผมชอบที่สุดละงัดร้านยุคแรกอะถ้ากลับไปเป็นถ้ากลับไปเป็นแบบนั้นได้คือดีอะ
งัดอยู่นะพี่
อืม
ทันหรือเปล่านะพี่
ก็ดีโดนเจ็ดแปดคน
มาดิมายังไอเรียว
เจ็ดแปดคนแล้วโนปืนอะโอ้โห
ผมงัดอันแรกอยู่ ลองงัดตู้หลัง
ฟิลกูด
พี่ไม่น่าทัน
รูปนั่งไหม
ทันนั่นนาทีครึ่งนะ
ผมงัดตู้แรกอยู่กำลังจะเดินไปกันสอง กำลังงัดตู้สองพี่รอแป๊บ
ร้านคนไม่พอเหรอ
เออสี่เนี่ย
มีสี่คนห้าคนอะตอนเนี้ย
ผมคนเดียวก็เหลือๆแล้วดูเมื่อกี้เมื่อกี้ผู้เล่นยังเห็น
ไม่ตอนตอนเนี้ยไอเรียวไอเรียวทันไหมเนี่ย
มาเดี๋ยวมึงมาเดี๋ยวมาทันปะล่ะร้านแดง
ผมผมไม่น่าไม่ไม่แน่ใจครับ
ห้าสิบวิ
ทันแต่ไม่
พี่
เออมาก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยผัดกันผัดกันขึ้นผัดกันลง
ตู้สอง
เชื่อใจผมไหม เชื่อใจผมไหม
แล้วไม่เราเจออะไรเราเจออะไร
สีฟ้าก่อนเชื่อ
พูด ผม
เออไป
ใจผมไหม
งัดเสร็จละงัดเสร็จละกำลังขับรถไป
เลยมึงมึงไปลุยเลยคนเดียวเลย
ผมตายขอชุบแบบพวกคนแบบมีสมองนะไม่เอาชุบควายนะ
เออ
เดี๋ยวดูอะตัวฮา
ทันทันพี่เมื่อกี้พี่
เล่นเลยเลยเรียว
โอเค
ไม่มึงมึงรอไปแบ็คบ็อกได้ปะไอ้ฟาน ลูกไหนก็ได้เลือกเลยคนเราเยอะอยู่
เล่นปืนใช่ไหมเราไม่เล่น
เล่นบายฝ่า
เล่นไม่ไม่เล่นหมดเลยปืนแบบเล่นหมดเลยเนี่ยผมชอบ
เออไม่เล่นไม่เล่นโอเค
feel นี้อย่างเลย feel no ปืนเนี่ย
กูหาทอทุงไม่ค่อยเจอว่ะ
ฮะ
มึงไปเอามันไปเอามันมา
ผมฝ่าวงล้อมให้เองผมฝ่าวงล้อมให้เอง ตาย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  ไปไปพี่ ผมตีให้
ห้าถึงห้าเปลืองก่อจัดเลย
ผิดพลาดผิดพลาดผิดพลาด
เหมือนไปตายฟรีอ่ะ โดนผม
มีคน
โดนอะไรไม่รู้อ่ะ
คนฝาก ปิงสักสิบเอ็มได้ไหมอ่ะ
ผมก็โดนแจก
หมูหันหน้ามาหน่อยโหหน้าเหมือนหมาบ้านกูเลย
หมาบ้านกูเฮียอะไรครับหมาบ้านกู
สนับข้างหลัง
เพื่อนอะไรเพื่อนตาย
สนับซ้าย
รีบไปลูกโคอีเลย
เออรีบรีบไปแบ็คบ็อกเพื่อนด่วนเลย
โคอีนะ
ไอเรียวเรียวงานไปนะ
ได้ได้มาให้